มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋เก๋ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนะคะ กุ้งสดผัดผักรวมนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำกินได้กินดีอร่อยๆนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ และก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีถั่วลันเตาแล้วก็เห็ด3อย่างนะคะ เพื่อนๆดูสิคะล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆใส่ อันนี้เรียกว่ากุ้งนะคะ <laughs> เพื่อนๆบอกว่ารู้แล้วว่ากุ้งนะคะ นี่นะคะ กุ้งสดๆนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วก็แกะเอา เส้นดำข้างหลังออกเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะน่ากินมากๆเลยค่ะ ตามด้วยพริก แดงจินดานะคะ เขียวแดงนะคะ อีกสัก 2-3 เม็ดนะคะ เพื่อนๆนี่ไงทุบให้พอแหลกนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมสับนี่นะคะ ใครจะสับละเอียดหรือสับแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบุบๆก็ได้นะคะ น่ากินมีประโยชน์เหมือนกันทุกอย่างนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วนี่นะคะ ผัก แล้วก็วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเห็ดมีกุ้ง มีพริกแล้วก็มีกระเทียมนะคะ <laughs> ส่วนซอสปรุงรสเนี่ยเดี๋ยวเราเพิ่มเติมเอานะคะ มาค่ะ เราก็จะมาใส่น้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดพอหอมนะคะ พอเหลืองๆพอหอมๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆหอมกระเทียมมากๆเลยค่ะ ผัดกระเทียมพอหอมๆนะคะ เพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งลงไปโคเรโคเรให้มันพอตึงๆนะคะ <laughs> พอมันตึงๆเราก็ตักออกได้นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เรายังไม่ต้องคนนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะน่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ หรือว่าเมนูอื่นๆของบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ แวะเวียนเข้ามารับชมมาชมมาชิมกันได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยทุกเมนูนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ จะตักออกแล้วนะคะ นี่นะคะ พอตึงๆเราก็พอแล้วนะคะ ตักออกพักใส่จานไว้นะคะ เพื่อนๆ <laughs> น้ำลายไหลอีกแล้ว เวลาทำกับข้าวเนี่ยชอบหิว ชอบหอมแล้วมันก็จะน่ากินนะคะ ก็จะหิว <laughs> เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักรวมเลยนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดไปนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ หลังจากเราตักกุ้งออกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดโคเรโคเรนะคะ ใส่พริกลงไปเลยนะคะ พริกประมาณ 3-4 เม็ดบุบๆนะคะ ไม่ให้เหม็นคาวนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณ 2 ทัพพีนะคะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> 2 ช้อนนะคะ เพื่อนๆ 2 ทัพพีคงเค็มน่าดูเลย <laughs> 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ที่เรามีอยู่นะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โคเรโคเรให้เข้ากันนะคะ ใช้ไฟค่อนข้าง ปานกลางไปค่อนข้างแรงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เพื่อให้ผักเราสุกและกรอบหวานอร่อยนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึง <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาล ผงปรุงรสใส่ไปได้เลยนะคะ นี่นะคะ ปรุงรสตามชอบใจเลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ แล้วก็โคเรโคเรผัดให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ย น้ำกำลังดีเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นคนชอบกินที่มันมีผัก ผัดแล้วมันจะมีน้ำเอามาคลุกข้าวกินนะคะ อร่อยสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันนะคะ ว่าจะโอเคไหมนะคะ โอ้ย รสชาติโอเคเลยค่ะ สุดยอด หวานมันเค็มอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบอกเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองทำกินกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูแสนอร่อยนะคะ กุ้งสดผัดผักรวมนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ